สวัสดีแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเช้านี้ทางช่องเราก็มีข่าวอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนอื่นหากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่เปิดเป้าหมายรองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากช่วยคว้าตัวรามอสบัญชาเกมรับ เปิดเป้าหมายรองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยอดทีมแห่งแดนบุรีหากช่วยได้ตัวเซโกรามอสแนวรับจอมเก๋าชาวสเปนของเรอัลมาดริดมาร่วมทัพในสมัยนี้ เปิดเป้าหมายรองของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมแรงศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหากพวกเขาพลาดคว้าตัว เซโกรามอสประกันหลังมากประสบการณ์ชาวสเปนสังกัดค่ายราชชุดขาวเรอัลมาดริด มาร่วมทีมในช่วงสมัยนี้นั่นก็คือเปาตอเรสกองหลังของเรือดำน้ำสีเหลืองบียาร์เรอัลรายงานนี้จากตุ๊ตโตสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังของอิตาลีแก้วพ่อแม่พี่น้องแก้ว ตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับยอดทีมถิ่นสีแดงเมืองแมนเชสเตอร์มีข่าวเชื่อมโยงกับการคว้าตัวเซร์คิโอ รามอสมาร่วมทีมแต่ทว่าหากท้ายที่สุดแล้วตัวนักเตะเลือกขยายสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดปัจจุบันที่กำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ออกไปและย้ายไปร่วมทีมอื่นโดยทีมแชมป์ยุโรปผู้ดี 20 สมัยก็พร้อมจะเบนเป้าหมายไปละเลือตัวเปาตอเรสมาร่วมทีมแทนนั่นเองสำหรับเปาตอเรสนะครับลงสนามช่วยทีมบียาร์เรอัลไปแล้ว 26 นัดในการนี้ปัจจุบันทีมของเขาอยู่อันดับที่ 7 ของตารางคะแนนโดยมี 40 คะแนนจากการลงสนาม 27 นัดตามหลังเรอัลเบติสทีมอันดับที่ 6 ที่ลงเล่น 27 คะแนนเท่ากันอยู่ 2 แต้มนะครับโอ้โหแก้วพี่น้องแก้ว การีเนวิลสะท้อนมุมมองหลังจบเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุบขุนค้อนเวสต์แฮมสู่ 6-1 แข้งดัง การีเนวิลนะครับกูรูลูกหนังชื่อดังฝีปากกล้าออกมาแสดงความคิดเห็นหลังจบเกมที่ทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้1-0 ในเกมลีกนัดล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับแบบเสียวหูดักยุ่มเบิดพ่อแม่พี่น้อง การีเนวิลนะครับกูรูลูกหนังชื่อดังฝีปากกล้าออกมาแสดงความคิดเห็นหลังจบเกมที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 1-0 ในเกมลีกนัดล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา โดยแคทดอสันนะครับแข้งทีมเยือนทำพลาดทำเข้าประตูตัวเองในนาทีที่ 53 ของเกมการแข่งขันทั้งนี้นะฮะจากชัยชนะในนัดดังกล่าวของเจ้าบ้านปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำให้พวกเขาเก็บ 3 คะแนนสำคัญมีเพิ่มเป็น 57 แต้มจากการลงสนาม 29 นัดขณะที่ทีมเยือนขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดพ่ายนัดนี้ส่งผลให้ยังคงมี 48 แต้มคะแนนเท่าเดิมนะครับหลังจากแข่งขันไป 28 นัด ซึ่งล่าสุดนะครับการีเนวิลออกมาแสดงความคิดเห็นหลังจบเกมดังกล่าวพร้อมยกย่องลูชอที่ทำไป 1 ประตูและกับอีก 5 แอสซิสต์ตลอดการลงเล่น 25 นัดในลีกว่า ไม่ต้องตกใจเลยถ้าเขาลุคชอต้องต่อกรกับคู่แข่งเขาจะไร้ความกดดันเมื่อถูกกดดันและพาบอลออกจากพื้นที่แคบๆได้อย่างสุดยอดเขาทำได้ดีในเกมนี้ถ้าหากมีใครถามผมว่าเขาคือตัวเลือกแรกในนามทีมชาติอังกฤษหรือไม่ในตำแหน่งแบ็กซ้ายสำหรับการแข่งฟุตบอลยูโร 2020 ที่ขยับเข้ามาแข่งขันในปีนี้หรือไม่จริงๆแล้วผมกับเขาก็มักจะพูดคุยกันอยู่เสมอเมื่อตอนจบเกมหรือตอนที่สิ้นสุดฤดูกาลจบลงซึ่งในมุมมองของผมผมคิดว่าเขาคือแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในประเทศอังกฤษณเวลานี้หรือใครจะเถียง เอาเลยเว้ยเฮ้ยพ่อแม่พี่น้องเยอะหรือไม่แฉงบที่บอร์ดบริหารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมให้โอเลกุนอร์โซชาใช้ช้อปปิ้ง เท่าไหร่งบช้อปปิ้งในช่วงซัมเมอร์นี้ เมโทรนะครับสื่อของอังกฤษระบุในช่วงซัมเมอร์นี้บอร์ดบริหารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมอบเงินเสริมทัพในเบื้องต้นเป็นเงินจำนวนราว 80 ล้านปอนด์ให้กับโอเลกุนอร์โซชาเอาไปใช้สำหรับการช้อปปิ้งแข้งดังซึ่งนั่นก็จะทำให้โซชาเล็งที่จะขายแข้งหลายรายเพื่อให้ได้ทุนเพิ่มขึ้นอีกในระดับหนึ่งนะฮะโอ้โห โอเลกุนอร์โซชานะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะได้งบประมาณสำหรับการเสริมทัพจากบอร์ดบริหารของทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นเงินเบื้องต้นราว 80 ล้านปอนด์ประมาณ 3,200 ล้านบาทตามการรายงานของเมโทรสื่อชื่อดังของเมืองพุรี แต่กันนั้นแล้วนะครับแฟนๆปีศาจแดงอย่าเพิ่งคิดว่าเงินจำนวน 80 ล้านปอนด์มันน้อยนะครับเพราะโอเลกุนาโซชาก็เล็งที่จะขายตัวนักเตะที่ไม่ได้ใช้งานหรือว่าเป็นนักเตะส่วนเกินออกไปเพื่อที่จะมาสมทบกับเงิน 80 ล้านปอนด์ให้มันเยอะมากขึ้น โดยเป็นที่เชื่อกันว่าโอเลกุนาโซชาอยากได้เซนเตอร์แบ็กปีกขวาและกองกลางตัวรับมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ถ้าหากเอดิสันคาวานี่หัวหอกจอมเก๋าตัดสินใจที่จะไม่ใช้ออปชั่นในการต่อสัญญาอีก1ปีแล้วนั้นกุนซือชาวนอร์เวย์ก็อยากจะได้กองหน้าตัวเป้าอีกหนึ่งรายเพื่อชดเชยการย้ายไปของคาวานี่ด้วย เมโทรนะครับยังระบุว่าสาเหตุที่บอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมให้งบแค่ระดับนี้นั้นเป็นเพราะพวกเขานะฮะได้รับผลกระทบจากทางด้านการเงินอย่างหนักจากปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยตรงต่อให้ปีศาจแดงได้สิทธิ์เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าแต่มันก็จะช่วยการเงินของทีมได้แค่ในระดับหนึ่งเท่านั้น ทีนี้นะฮะถ้าหากโซชาต้องการได้แข้งใหม่ในทุกๆตำแหน่งตามที่กล่าวมาในเบื้องต้นจริงๆมันก็หมายความว่าเงินเพียงแค่ 80 ล้านปอนด์อาจจะไม่เพียงพอซึ่งนั่นจะทำให้เขาหวังที่จะลดแข้งส่วนเกินบางรายเพื่อให้ได้เงินหรือว่างบประมาณเพิ่มเติมอีกสัก 60 ล้านปอนด์ประมาณ 2,400 ล้านบาทส่วนคนที่อยู่ในข่ายที่จะโดนขายก็มีอย่างเช่นเจสซี่ลินการ์ดดิโก้ดาโลฟิลโจนและฮวนมาต้าเป็นต้นโดยในรายหลังสุดนั้นนะครับถึงแม้จะมีสัญญาผูกมัดในช่วงซัมเมอร์นี้แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะใช้ออปชั่นขยายสัญญาอีก 12 เดือนก่อนที่จะขายเขาออกจากทีมไปนะครับโอ้โห ก็มีเงินให้ 80 นะครับขายออกไปอีก 60 ก็จะเป็นมีเงินอยู่ทั้งหมด 140 ล้านปอนด์นะฮะโอ้โหก็ต้องเล็งดีๆนะฮะว่าจะซื้อใครมาเพิ่มเติมนะฮะสำหรับหนังลูกอม โซชาเปิดเผยข่าวดีอาจจะได้5แข้ง comeback เยือนเอซีมิลานในศึกยูโรปาลีก โอเลกุนนาร์โซชานะครับเปิดเผยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้อนรับผู้เล่น 5 คนกลับคืนสู่ทีมสำหรับการแข่งขันในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกในค่ำคืนวันพฤหัสบดีกับเอซีมิลาน ในบทสัมภาษณ์หลังจบเกมพรีเมียร์ลีกที่พบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากุนซือชาวนอร์เวย์กล่าวกับ BBC Sport เกี่ยวกับความพร้อมของทีม ผมคิดว่าเราอาจจะได้ผู้เล่นกลับขึ้นมา 4 หรือ 5 คนที่กลับมาสำหรับเกมที่จะพบกับเอซีมิลานผมมองว่าเอดิสันเคลนี่และอองโตนี่มาร์ซิยาลจะฟิตเต็มที่ขณะที่ดอนนี่ฟานเดอร์เบกก็กำลังรออยู่อีกนิดหนึ่งส่วนปอบบาผมอยากให้เขาเดินทางไปด้วยและแน่นอนว่าดาบิด เคอาจะกลับมาจากการกักตัว ในการเดินทางไปอิตาลีครั้งนี้ลูกทีมของโอเลกุนนาร์โซชาต้องทำประตูให้ได้นะครับไม่ฉะนั้นพวกเขาจะออกจากทัวร์นาเมนต์นี้ทันทีตามกฎ away goal จากเกมแรกที่เสมอกันไป1-1เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับโอ้โหต้องจวดแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 15 มีนาคมนะครับแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับสำหรับ งบการเสริมทัพของน้าลูกอมที่ได้มานะครับจำนวน 80 ล้านปอนด์นะฮะก็ต้องเล็งดีๆแล้วนะครับว่าจะซื้อใครเข้ามาเสริมทัพนะครับก็มีตำแหน่งกองหน้าตัวเป้ากองหลังนะฮะที่มีข่าวว่าอยากจะได้คู่หูคนใหม่มาจับคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์แต่ณตอนนี้นะครับวิกตอร์ ลินเดเลิฟเหมือนจะทำผลงานได้ดีขึ้นนะครับ ในส่วนของปีกขวาอีกด้วยนะฮะที่เล็งจอร์แดนซันโชแต่เงินสำหรับ 80 ล้านปอนด์อาจจะไม่พอนะฮะโอ้โหก็เป็นการบ้านข้อใหญ่สำหรับโอเลกุนนาร์โซชานะครับถ้าหากว่ามีแค่ 80 ล้านปอนด์ต้องขายนักเตะออกไปนะครับเพื่อให้ได้งบประมาณเพิ่มเติมนะฮะ